เรื่องผู้กำกับโจ้นะผมกับ
กรณีนี้
ผู้กำกับโจ้เองก็สนิทนะทำงานร่วมกันมาเป็น10 ปี
หนึ่ง
คุ้นเคย สมัยที่ผู้กำกับโจ้อยู่ปส.อยู่ศูนย์ข่าวนะครับแล้วผมเป็นผู้ประสานงานโดยตรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับผิดชอบเรื่องข่าวเรื่องยาเสพติดในเรือนจำทั้งหลายนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลเพื่อขยายผลการจับกุม
ค่ะ ค่ะ
ผู้กำกับโจ้เป็นคนอ่อนน้อมนะครับ อ่อนน้อมเรียบร้อยมากกับพี่ๆทั้งหลายนะครับ ครับสุภาพมากเราก็ช่วยเหลือดูแลกันแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องเดียว หลังสุด ไล่ตั้งแต่กระบวนการในการใช้ชีวิตในเรือนจำ
อืม
เราก็จะรู้เลยว่าเมื่อมาเป็นนักโทษแล้วท่านยังคิดว่าท่านยังเป็นผู้กำกับอยู่
อ๋อ
นี่คือพฤติกรรมที่แสดงออกให้ กลุ่มนักโทษและเจ้าที่ทุกคนรู้เพราะว่าผู้กำกับโจ้นั้นเป็นนักโทษแบรนด์เนม
อืม
1มีตำแหน่งหน้าที่2มีเงินจากคดีต่างๆเราก็ยังมองย้อนกลับไปว่า รถหรูต่างๆนั้นมีใครอยากให้ตายบ้างไหม ก็มองหมดทุกด้านในฐานะที่เราทำงานอยู่กับนักโทษคดีอุกฉกรรจ์มานาน
อืม
นะครับส่วนเหตุการณ์ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เนี่ย ผมมองอย่างนี้ว่า ทะเลาะจริงหรือพยายามไม่เห็นว่าทะเลาะให้เห็นว่าความขัดแย้ง
อืม
นะครับ ส่วนเรื่องการเจ็บป่วย ไล่มาจากการเจ็บป่วยก็คือตรวจร่างกายแล้วหัวใจเต้นผิดปกติ
ค่ะ
ผมก็จะย้อนถามกลับไปถ้าผมรับผิดชอบนะผมจะย้อนถามกลับไปว่ามันป่วยตอนเห็นกำแพงเรือนจำหรือป่วยมาจากข้างนอกอยู่แล้ว
อืม <laughs> อ่า
ย้อนกลับไปดูว่า
อ่า
ตอนที่ยังเป็นผู้กำกับก่อนเป็นผู้กำกับเคยตรวจเรื่องการเต้นผิดจังหวะของหัวใจบ้างไหม
อืม
และเข้ามาอยู่ในเรือนจำเพราะว่า ปัจจัยที่ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะเยอะมาก
อืม
กินกาแฟ3 ซอง5 ช้อน6 ช้อนหรือกินยา
ก็เป็นได้
เป็นไปได้หมดครับ